หลายๆท่านนะคะมีอาการนะคะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นปวดบริเวณเอวร้าวลงสะโพกแล้วก็ชาปลายเท้านะคะดูแลมาหลายวิธีแล้วไม่ดีขึ้นคลิปนี้มีคำตอบนะคะเดี๋ยวฝนนะคะจะพาทุกท่านนะคะไปพบกับผู้เชี่ยวชาญด้านหมอนรองกระดูกทับเส้นกันค่ะ ฝนพามาพบกับผู้เชี่ยวชาญนะคะพี่บอสธีรวินค่ะ
ครับ
ที่ดูแลนะคะผู้ป่วยโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นถึงเวลา7ปีด้วยกันค่ะพี่บอสคะฝนมีคำถามจะถามอะค่ะคือหลายๆท่านนะคะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นดูแลมาหลายวิธีแล้วไม่ดีขึ้นเกิดจากอะไรคะ
ครับผม ครับ อืม โอเคนะครับส่วนมากที่เราเคยเจอในประสบการณ์ของเราที่คนไข้โทรเข้ามาปรึกษา7ปีที่ผ่านมาคือการกินยา
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ได้บอกว่ายาไม่ดีนะครับแต่ว่ามันเป็นพวกกลุ่มยาแก้ปวดยาคลายเส้นยาคลายกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ซึ่งมันจะเป็นการบรรเทาอาการปวดเท่านั้นนะครับกับอีกแบบหนึ่งก็คือว่าจะเป็นการไปทานพวกสารอาหารที่บำรุงกระดูกไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของคอลลาเจนหรือแคลเซียมหรือว่าอาจจะเป็นสมุนไพรทั่วๆไปนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อม
อืม
นะครับคนที่เป็นกระดูกทับเส้นเกิดจากหมอนรองกระดูกมันเสื่อมนะครับคุณฝนซึ่งเป็นกระดูกอ่อนนะครับคราวนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าสารอาหารที่จะดูแลหรือว่าฟื้นฟูกระดูกอ่อนขึ้นมาใหม่มันต้องเป็นสารอาหารเฉพาะทาง
ค่ะ
นะครับในหลายๆคนที่แบบอาจจะไปลองซื้อมาแล้วหลายยี่ห้อนะครับ400-500 บาทหรืออะไรก็ตามปรากฏว่ามันไม่ค่อยได้ผลส่วนหนึ่งเลยคือสารอาหารมันไม่ตรงแล้วก็เราจะเคยเจอว่าคนไข้มักจะไม่ได้ทานสารอาหารที่เป็นตัวฟื้นฟูเส้นประสาท
อืม
มันก็เลยไม่ค่อยได้ผลครับ
ก็คือว่าคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยต้องดูแล2เรื่อง
ใช่
ก็คือเรื่องแรกเนี่ยก็ต้องเป็นหมอนรองกระดูกแล้วก็เรื่องที่2ก็คือต้องเป็นเส้นประสาทอาการถึงจะดีขึ้น
อืม ใช่ ถูกต้องคือต้องฟื้นฟู2เรื่องพร้อมๆกันแต่คราวนี้ในการฟื้นฟู2เรื่องพร้อมๆกันเนี่ยมันจะมีวิธีการที่ทำได้หลายอย่าง
ค่ะ อืม ค่ะ
บางคนก็ถ้าเป็นเส้นประสาทเสียหายแล้วก็มักจะไปทำ PMS ก็คือการกระตุ้นด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งอันเนี้ยนะครับก็คือประมาณ10ครั้งเนี่ยคอร์สหนึ่งต้องทำต่อเนื่อง10ครั้งประมาณ
อืม
12,000 บาท
อืม
ซึ่งค่าใช้จ่ายก็จะเยอะคราวนี้คนไข้ก็จะสู้เรื่องของราคาไม่ไหวก็ทำให้ทำการรักษาไม่ต่อเนื่อง
ค่ะ อืม
พอไม่ต่อเนื่องปุ๊บมันก็จะไม่เห็นผลมันก็จะกลับมาเป็นใหม่ได้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมแล้วพี่บอสดูแลลูกค้าพี่บอสด้วยวิธีไหนคะ
ในระยะเวลาที่ผ่านมานะครับเราได้ research นะครับเราทำงานวิจัยร่วมกับเภสัชกรประจำบริษัทนะครับ
ค่ะ
เราได้สกัดสารอาหารซึ่งเราไม่ได้สกัดเองด้วยนะ
อืม
เรามีบริษัทนะครับที่เรานำเข้านะครับมาจากต่างประเทศนะครับอย่างตัวกระปุกสีม่วงตรงนี้นะครับคุณฝนจะเป็นตัวที่เราได้
อืม ค่ะ
trademark นะครับนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น
อืม
คำว่า trademark ก็คือเรานึกถึงของแบรนด์เนม
ค่ะ
ระหว่างมี trademark กับไม่มี trademark เนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
ก็คืออย่างตัวเนี้ยนะครับเราจะได้สารสกัดตัวหนึ่งซึ่งเป็น proteoglycan
ค่ะ
proteoglycan ก็คือสารชนิดหนึ่งที่สามารถเข้าไปกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนขึ้นมาใหม่
อืม
ซึ่งตรงนี้นะครับมีงานวิจัยบอกว่า ในบริเวณ จมูกของปลาแซลมอนนะปลาแซลมอนนะ
ค่ะ ค่ะ
จะมี proteoglycan หรือว่า chondroitin เนี่ยเหมือนกับกระดูกอ่อนมนุษย์มากที่สุดในโลก
อืมก็คือมันเป็นสารใกล้เคียงที่สุดอ๋อ
แบบเดียวกันเลยคือเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่มีลักษณะของกระดูกอ่อนเหมือนกระดูกอ่อนมนุษย์
แบบเดียวกันเลย
ถูกต้องเพราะเวลาเรากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะสามารถดูดซึมแล้วก็เห็นผลได้ตัวนี้นะครับจะสามารถเสริมสร้างตัวเซลล์ในเยื่อกระดูกอ่อนได้
ค่ะ อืม ค่ะ
มีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์สามารถลดอาการปวดอาการอักเสบภายในข้อต่อกระดูกเสริมสร้างพวกน้ำเลี้ยงไขข้อ
อืม น้ำเลี้ยงไขข้อค่ะ
นะครับแล้วก็มีสารอาหารอีกเยอะมากๆที่ช่วยลดอาการอักเสบภายในโดยไม่ต้องทานยาแก้ปวด
คือมันทำให้ข้อขยับตัวได้ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น นะครับตัวนี้จะเป็นตัวหลักที่ต้องฟื้นฟูต่อเนื่อง
อืม
90 วัน เพราะว่ากระดูกอ่อนต้องดูแลต่อเนื่อง
จ้ะ
90 วัน
ค่ะพี่บอส คือเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยหมอนรองมันจะไปทับเส้นประสาทแล้วเส้นประสาทมันจะอักเสบ
ทำให้ประสาท ครับ
แล้วเราใช้สารตัวไหนในการดูแลเส้นประสาทคะพี่บอส
โอเคนะครับเราก็จะใช้ตัวกระปุกสีเหลืองนี้เลยนะครับจำง่ายๆนะครับก็สีเหลืองก็จะแทนลักษณะของเส้นประสาทนะฮะตัวนี้จะเป็นสารสื่อนำประสาทเข้าไปกระตุ้นตัวเส้นประสาทของเราให้มันคืนตัว
อ๋อตัวนี้ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับซึ่งตัวนี้นะครับกระปุกสีเหลืองเนี่ยจะได้นะครับเป็นนวัตกรรมไซนิก
ไซนิก
นะครับไซนิกคือเป็นนวัตกรรมที่สามารถทำให้สารอาหารดูดซึมได้ดีนะครับดูดซึมได้ดีเพราะฉะนั้นหนึ่งอย่างที่คุณฝนถามว่าทำไมกินแล้วไม่ค่อยเห็นผลในที่เราไปเคยกินมาเพราะว่าคนไข้ที่เป็นโรคเนี้ยส่วนมากคืออายุเยอะ
อืม ค่ะ
เมื่ออายุเยอะเนี่ยการดูดซึมสารอาหารจะทำได้แทบจะไม่ดีเลยเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเราเพิ่มกระบวนการดูดซึมเข้าไปซึ่งตรงเนี้ยนะครับตัวสีเหลืองเนี่ยเราได้รางวัลเหรียญทองนะครับในการประกวดสินค้าที่ประเทศแคนาดา
อืม ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของสารสื่อนำประสาทดีเยี่ยม
ค่ะ
นะครับต้องใช้2ตัวคู่กันครับทานอย่างละ1เม็ดก่อนนอนเท่านั้นเอง
อืม
ครับ
ได้ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่บอสมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ได้ความรู้เยอะมากเลยนะคะสรุปง่ายๆนะคะถ้าเกิดใครที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะดูแลมาหลายวิธีแล้วไม่ดีขึ้นท่านดูแล2เรื่องค่ะนั่นก็คือหมอนรองกระดูกทับเส้นและเส้นประสาทต้องดูแลคู่กันและพร้อมกัน
ครับ อ่า ครับ อือหือ
ท่านจึงจะเป็นปกติและก็ดีขึ้นนะคะ
ถูกต้อง
ค่ะสำหรับท่านที่สนใจนะคะหรือว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นอยู่นะคะก็สามารถติดต่อมาที่เพจนี้ได้
ครับ ครับ ครับ
หรือโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะเรามีแอดมินคอยให้คำปรึกษาค่ะ
ครับ